สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็เป็นวิดีโอสอนเฉพาะกิจนะครับ ที่เกี่ยวกับการใช้ Unity ต่อเข้ากับ Database นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือเครื่องเราเนี่ยต้องมีทำลง Apache เอาไว้นะครับ AppServ AppServ นะครับ ก็จะมีผมก็ลงเอาไว้แล้ว นี่นะครับ เป็นเซิร์ฟของผมนะครับ ก็คือลงเป็น Sql ไว้ ในนี้ก็จะเป็นทั่วไปครับเหมือนกัน ตอนนี้ผมก็ทำเป็นฐานข้อมูลที่ชื่อว่า Tutorial เอาไว้ Tutor เอาไว้นะครับ จากนั้นในฐานก็จะมีตารางที่ชื่อว่า tut อยู่นะครับ โดยที่ข้างในมันก็จะมี account ไอ ดี นะครับ เป็น primary key แล้วก็เป็น auto increment นะครับ แล้วก็มี user กับ pass นะครับ ดังนั้นก็ แล้วก็เราก็ต้องมาสร้างสิทธิ์ผู้ใช้นะครับ อันนี้ผมทำอันใหม่ก็คือชื่อว่า tutor นะครับ และ password ก็คือ tutor เหมือนกัน เพื่อใช้ในการเป็นตัว connect เข้ามาใน database อันนี้นะครับ จากนั้นเรียบร้อยแล้วเราก็เข้ามาดูในส่วนของ Unity เรา ในส่วนของ Unity ของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของ จี ยู ไอ นะครับ มี จี ยู ไอ script อยู่นะครับ เนี่ย อันนี้คือ จี ยู ไอ script ครับ แล้วก็มีตัวส่วนของ Connect Database เป็นคลาสที่เราใช้เป็นเหมือนกับตัวช่วยในการ Connect Database ของเราเขียนขึ้นมาเองนะครับ ตรงนี้ ก็ส่วน จี ยู ไอ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ที่ผมทำเอาไว้ก็คือจะมีส่วนของ Login ง่ายๆ แล้วก็มี Register นะครับ ก็คือในครั้งนี้ก็คือจะทำให้ดูเกี่ยวกับการ Login กับการสมัครสมาชิกใหม่นะครับกรอก ไอ ดี กรอก Password อะไรยังไง ข้างล่างก็จะเป็นการบอกว่าเข้าได้เข้าไม่ได้หรืออะไรพวกนี้นะครับ ส่วนทางขวาเนี่ยเป็น text area ผมกล่าวว่าจะเอาไว้โชว์ว่ามันมี exception อะไรเกิดขึ้นมาบ้าง ในกรณีที่มันมี error นะครับ เพื่อใช้ในการ debug ออกมาได้ อ่าฮะ ทีนี้เข้าใจภาพโดยรวมแล้วเราก็มาลุยโค้ดกันเลย โค้ดของเรานะครับก็คือ จี ยู ไอ script จี ยู ไอ script นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้มีหน้าตาแบบเมื่อกี้ที่ครับที่เปิดให้ดูนะครับ มันก็จะมี error message error message นี่ก็จะเป็นที่ผมบอกว่าเอาไว้เป็นของ text area ครับ ที่ไว้สำหรับบอกว่าเออมันเกิด error อะไรขึ้นบ้างในสคริปต์นะครับ มันก็จะมี input user ก็คือไว้กรอก username ครับ ไว้กรอก password ครับ แล้วก็จะมี output ก็คือผลลัพธ์ว่าเออมันถูกมันผิด login สำเร็จไหม สร้าง ไอ ดี สำเร็จไหม อะไรแบบนี้ครับ จากนั้นก็จะมีเมนู name แล้วก็มี button name นะครับ แล้วก็จะมี int ที่เป็นเมนู int ที่เป็นเมนูนี่ก็จะมาใช้กับ toolbar นะครับ เป็นไอ้ที่ว่าแถบด้านบนครับที่เรียกซ้ายกดได้สองอันนะครับ แล้วค่ามันจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็เมนู name ก็คือในส่วนของตัว login page นะครับ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้คือ toolbar นะครับ มี register กับ login ส่วนตรงนี้ก็คือ name page name นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น button name ครับ โอเคนะครับ ลองทำให้ดูอีกทีนึง ก็จะมีนะครับ เมนู name ใช่ไหมก็จะมี login page ถ้าเกิดเมนูเป็นศูนย์ก็จะเป็นชื่อ login page ถ้าเกิดเมนูไม่ใช่ศูนย์ก็จะเป็น register page นะครับ เช่นเดียวกันก็คือ button name ก็จะเป็น login กับ register เหมือนกัน ดังนั้นก็ จะมีบล็อกนะครับ show menu name ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี dialog box ที่เป็น username กับ password เป็น label ครับอะไรประมาณนั้นที่เขียนว่าเป็น username password อย่างก็จะมีช่อง text field ไว้สำหรับใส่ input นะครับ ก็คือจะมี input username input password จากนั้นก็จะมีบล็อก output ออกมานะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม login นะครับ โดยใช้เป็น button name นะครับ ก็คือถ้าเกิดอยู่ในหน้า login ก็จะเป็น login แต่ถ้าเกิดอยู่หน้า register ก็จะเป็น register นะครับ ดังนั้นก็จะแบ่งเคสเอาไว้ว่าเป็นเรากดเนี่ยมันอยู่ในหน้าของ login หรืออยู่ในหน้าของ register นะครับ จากนั้นก็ text area เนี่ยจะเป็น error message นะครับ จากนั้นก็จะมีคลาสที่เราเป็น method ที่เอาไว้สำหรับจะใช้กับ connect database นะครับ โอเค จากนั้นในส่วนของ connect database ทีนี้จะเป็นปัจจัยหลักในการ connect ของเราเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง import เข้ามาก่อนนะครับ มันมี import อะไรบ้าง ต้องใช้ using นะครับ my Sql อ๋อยังไม่มีนะครับก็ต้อง import ก่อน ก่อนอื่น MySQL หาจากไหน MySQL นะครับ มันคือตัวแบบนี้ ก็คือต้องใช้ mysql data นะครับ เป็นไฟล์ไฟล์นี้ แค่ไฟล์เดียวพอ หาได้จากที่ไหน หาได้จากเว็บนี้นะครับ MySQL อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปแปะเอาไว้ในเพจอีกทีนึง จะได้ไม่ต้องมานั่งกด stop แล้วก็พิมพ์เองนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วเราเราก็จะได้มาเป็นโฟลเดอร์ที่มีอะไรอยู่ข้างในเยอะแยะ แต่ว่าเราเอาแค่ตัว วี สอง พอพร้อมกับตัวนี้นะครับ วิธีการ import ของมันเข้าไปก็ง่ายๆเลย ลากมาเฉียงๆหน่อยนะครับสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ชื่อว่า library นะครับ จากนั้นลากมันเข้าไปเลย MySQL data ครับ เข้าไปวางใน library เรียบร้อยครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเข้าไปดูในโค้ดใหม่ เซฟก่อนหนึ่งที เข้าไปดูในโค้ดใหม่ ลอง reference นะครับ ในส่วนของทางขวาเขาจะเป็น solution นะครับ explorer ตรงสอง reference ให้เราคลิกขวาที่มันแล้วกด add reference จากนั้นกดไปที่ about นะครับ เข้าไปอยู่ในส่วนของโฟลเดอร์ของเรานะครับ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ asset asset นะครับ แล้วก็ library กดเข้าไปที่ตัวใหม่ที่เราใส่เข้ามา เรียบร้อยแล้วมันก็จะมี MySQL data เข้ามาทางขวานี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเอามันมาใช้นะครับ ก็วิธีการใช้ก็คือ using MySQL มาแล้วครับเห็นไหม data dot mysql client นะครับ เรียบร้อย MySQL client นี่มันก็จะมีตัวที่ทำให้เราใช้ต่อกับ Database ได้อย่างง่ายๆ ก็คือ my เป็นตัวที่ใช้เปิด connect เลยนะครับ MySQL connection นะครับวันนี้ MySQL connection ตั้งชื่อไปเลย connect ไปเลยนะครับ ตั้งย่อว่า con ก็ได้ครับ จากนั้นเท่ากับ null ไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ต้องมีส่วนที่เป็นคำสั่งไว้สำหรับสั่งคำสั่ง Sql นะครับ ก็คือ mysql command หรือว่า cmd นะครับ เท่ากับ null ไว้เหมือนกัน เราค่อยไปใส่ค่าให้มันภายหลัง จากนั้นก็จะมีการอ่านค่าที่ได้มาจาก Database นะครับ เป็น mysql mysql นะครับ data reader นะครับ ตั้งชื่อว่า reader หรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราความถนัดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี สาม ตัวแล้วของเราที่สำคัญนะครับ จากนั้นตรงส่วนของ con เอ่อส่วนของ connect string เนี่ยนะครับ connect string นี้ก็คือเป็นเหมือนกับตัวที่เป็นตัวตั้งต้นให้วันให้กับ connect MySQL Connect ครับว่ามันจะต้องต่อไปที่ไหนยังไงนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็คือผมจะต่อเข้าไปที่เครื่องของผมเองก็คือเป็น ไอ พี address หนึ่ง สอง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ จุด หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็เป็น Database Tutor ที่ผมทำไว้ให้ดูนะครับ Tutor เห็นไหมครับ Database Tutor จากนั้นก็ Database Tutor นะครับ แล้วก็ ไอ ดี Tutor Password Tutor นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำ constructor ไว้ สอง ตัว เป็นอีกอันนึงก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะต่อที่เซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ Database ไหน แล้วก็ user name อะไร password อะไรนะครับ ใช้สามารถใช้อันไหนต่อด้วยกันก็ได้ จากนั้นเราไปในส่วนของ Open Connect นะครับ Open Connect นี่ก็คือประมาณว่าพอเราประกาศ Instance Connect ดี บี ไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องเรียกใช้คำสั่งว่า Open Connect เพื่อที่จะเปิด Connect กับ Database นะครับคำสั่งที่อยู่ภายในเนี่ย มันก็จะมีง่ายๆเลยที่ประกาศมาเมื่อกี้ con นะครับ เท่ากับ new MySQL connection นะครับวงเล็บเปิด มันก็จะมีให้เรียกเห็นไหมครับ คือใส่ connection string เข้าไป ซึ่งก็คือที่เราทำไว้ด้านบน connection string นะครับ ที่เราทำเอาไว้ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับมัน จากนั้นใช้คำสั่ง con dot open นะครับ ง่ายๆแค่นี้แหละ ก็จะเป็นการเปิด จากนั้นตอนนี้คือผมใส่ไว้ใน try กับ catch นะครับ ตรง exception นี้ผมใส่คอมเมนต์เอาไว้เพราะว่าผมยังไม่ import using นะครับ using system นะครับ using system จะทำให้เราสามารถใช้ exception ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมี exception ให้ใช้แล้ว ถ้าเกิดตรงนี้มันเกิด error หรือมันเกิดอะไรสักอย่างที่ exception ขึ้นมานะครับ ก็ให้มันมา catch ที่ตรงนี้ก็คือ มันก็จะขึ้นว่า open connect fail นะครับ ถ้าสำเร็จมันจะกลายเป็น success แทนอะไรอย่างนี้ครับ ถ้ามัน fail ขึ้นมา มันจะ fail ยังไง ก็คือให้มันแจ้งไปว่า open connect fail fail เพราะอะไร ผมก็จัดหน้าให้มันก็คือ open connect fail ขึ้นบรรทัดใหม่ อย่างนั้นแท็บหนึ่งครั้ง จากนั้นนะ ก็บวกด้วย e dot message นะครับ เป็นการเอาค่าของมันเนี่ยออกมา เพื่อที่แบบว่าจะใช้เช็คว่าเออมันผิดอะไรนะครับ จากนั้นก่อนที่จะใส่เข้าไปสักหน่อยนึง ก็ใช้ในส่วนของ G U I script นะครับ ที่ผมประกาศ error message เนี่ยให้เป็น static เอาไว้นะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถทำให้ไปอย่างนี้ได้ G U I script นะครับ dot error message เท่ากับ e dot message ไปด้วย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทำแบบนี้ไปแล้วไอ้ตรงนี้ไม่ต้องบวกก็ได้นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเอา error message ไปโชว์นั้นไปเลยมันก็ไม่ต้องมีอย่างนี้โอเคนะครับ ก็คือให้ error message เนี่ยเอา error มาโชว์ไปเลย เรียบร้อย จากนั้นก็ต้องมีโค้ด connect ครับ มามี open แล้วก็ต้องมีโค้ดใช้เหมือนกัน con dot code นะครับนี่โคนโค้ดนะครับ ไม่ใช่โคน C L O S E นะครับปึ๊บปิด เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหมือนกันครับ dot exception ใช้คำสั่งเดิมเลย exception e จากนั้นก็เอาอันนี้เข้ามาใส่เอาไว้นะครับ คือถ้าเกิดเกิด error อะไรขึ้นมา มันก็จะแจ้งเข้าไปอยู่ในที่ error message หรือว่าไอ้ text area ด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมค่าเบื้องต้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เจอกันในวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นอัปโหลดนาน ขอบคุณมากครับ